สมเกียรติคนฝันแม่นอุ้ยสามตัวไหมอุ้ยซื้อสองตัวบ่กลับเสือแต่สามสี่บ่ได้กลับสี่สาม
ดู เพิ่นบอกติเพิ่นฝันบ่
ฮะ
เพิ่นฝันติ
ฝันเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าอ่าผู้ชายมาบอก
อืม
ฝันว่าผู้ชายมาบอกพี่เพิ่นฝันคือเขาฝันสั้นๆตลอดเลยเขา
เนาะ
บอกว่าผู้ชายมามาบอกว่าอ่ะเลขนี่เด้อเขียนให้อยู่ป้ายเอาตัวนี้เด้อเลขหกตัวน่ะมันมีเจ็ดห้าเก้าแปดสามสี่
อืม อืม
เออแล้วเพิ่นก็จำได้เพิ่นก็ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาเขียนเขียนเนาะเออเพิ่นเขียนไว้บัดที่นี่ก็
เอาเพิ่นบอกสามตัวแล้วติ
มือมือมือสิไปสัมภาษณ์นะเพิ่นว่าอืมมันออกสามตัวโต๊ดเลยนะ
สามตัวสามตัวตรงแปดสี่สามน่ะ
มือหนูสิไปสัมฮะ
แปดสี่สามไม่ใช่บ่เลขออก
แปดสี่สามก็ก็แปดสี่สามแต่เขาอ่ะให้แปดสามสี่ไง
อ๋อก็บอกแปดสามสี่ก็บอกถูกเมื่อกี้งวดแล้วนี่บอกถูกเมื่อกี้งวดแล้ว
อืม อันนี้งวดงวดที่สี่นี่
งวดที่สี่
ใช่
งวด
งวดที่สี่ก็เข้าอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนไม่รู้ว่าเขาบอกหวยถูกเขาไม่เคยซื้อหวยดอกเด้
งวดก่อน
เขามีแต่บอกแม่เขาแม่เขาก็ถูกทุกงวด
งวดแสดงว่างวดสาม
เขาบอกว่าคันบอกว่าถือ
งวดสามแปดก็ถูกบ่
งวดงวดที่สามนะสามถูกงวดที่สามนะสามแปดเขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ถูกอ่ะพี่ไม่ถูกไม่เป็นไรเป็นแนวทางก็เลยว่าอ่างวดนี้ก็ลองดูก่อนบอกมาก่อนอืมถูกไม่ถูกไม่เป็นไรอืม
แล้วแล้วก็งวดสองสองหนึ่งก็ถูก
ถูก
งวดสามสองก็ถูก
ถูก
ถูกสี่งวด
เอาก็บอกว่างวดนี้งวดที่สี่คุณพี่ขางวดที่สี่ค่ะ
โอ้นี่งวดที่สี่แล้วโอ้งวดที่ห้าจะได้เขาจะได้นำเขาวะนี่
ก็นั่นแหละก็นี่งวดที่ห้านี่เขาจะมาไหมเพราะว่าเขานอนที่นี่มันมีอ่าไปอยู่โคราชมันไม่ได้ฝันเนาะมันอยู่ที่นี่มันมีเจ้าที่เขาบอกไงเพราะว่าเดือนหน้านี่เขาจะบวชเออเดือนหน้าหรือปีหน้าเนี่ยเขาจะบวชก็แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางปูตาเนี่ยเขาเลยให้ให้เงิน
อืมเพิ่นถูกหลายบ่ล่ะ
เขาจะให้ให้ได้เงินไปไปจัดงานบวชละมั้ง
เพิ่นถูกหลายบ่ล่ะ
ก็เจ้าของเขาไม่ค่อยซื้อไงเจ้าของเขาไม่ซื้อแต่งวดนี้เขาถือโต๊ดคนละยี่เมียก็เมียเขายี่สิบเขายี่สิบเอง
อ๋อ
เขาไม่ซื้อนะเออเขาฝันได้เขาไม่ซื้อเขาจะบอกแต่แม่เขาแต่แม่เขางวดนั้นน่ะสามแปดน่ะถือทั้งใต้ดินถือทั้งลอตเตอรี่
ถูกจะได้หลาย
แม่เขาน่ะแม่เขาจะเล่นแต่ว่าลูกเขาบ่เล่นเออคนฝันเขาบ่เล่น
โอ้บอกเพิ่นมานอนฝันใหม่เด้อ
ฮะ
บอกเพิ่นมานอนฝันใหม่ซั่นดอก
ก็นี่แหละจะโทรหาเขาว่าจะให้พี่ข้างบ้านน่ะโทรหาเขาว่าเขาจะมาไหมเขามานอนฝันไหมถ้าถ้าไปอยู่โคราชนี่ก็คือก็คือไม่ฝันไม่ถูกเพราะว่าเจ้าที่เขาอยู่ที่นี่เนาะ
จากแล้วก็หาเพิ่นจุดธูปเอิ้นไปหาอยู่พุ่นเนาะถึงนำเพิ่นบ่ล่ะ
เอ้ยอายุเขาก็บ่แม่นสามสิบสี่บ่อายุเขาสามสิบสี่หรือสี่สิบสาม สามสิบสี่นี่บ่อายุเขา
ผู้ชายติฝันน่ะ
แม่นผู้ชาย
จะได้เนาะได้ลงคลิปบ่นี่ได้เฮ็ดคลิปบ่น่ะ
ไม่วะก็หนูลงคลิปหนูไลฟ์สดไลฟ์สดโทรไปวิดีโอคอลเมื่อวานตอนเย็นอ่ะไลฟ์สดเขา
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปสอบถามสอบถามแล้วก็บอกให้คนรอก็ก็ก็ลงคลิปแต่ลงคลิปในแต่ในเฟซนะไม่ได้ลง YouTube
เนี่ย
YouTube นะเมื่อวานเนี่ยเอาตัดลงอยู่ที่ว่าเขาบอกเลขนั่น
โอ้บอกแปด
แปดสี่เจ็ดนะโอ้ยแปดสี่สาม
แปดสี่สามแปดสามสี่
แปดแปดสามแปดสามสี่น่ะเอาลง YouTube อยู่ก็ก็ไลฟ์สดทั้งเฟซก็เลยตัดต่อไปลง YouTube หน่อยนึงแปดนาที
เฮ็ดถึกของเขาบ่ถึกโต๊ดติ
เมื่อเช้า หนูถูกโต๊ด
บ่
แต่ว่าเลขสองตัวนั้นบ่ได้ตัดเล่น
อืมโอ้ไกลๆมือเพิ่นมาอีกบ่น้อยเนาะ
แล้วแล้วไอ้ไอ้คนที่อยู่สารคามมาสั่นว่าให้หวยลาวเนี่ยถูกตลอดนี่กับหวยใหญ่นี่ก็ถูกหวยใหญ่ก็ถูกสามตัวโอ้ยผู้ใดที่นำไปให้น้องมันบอกว่าพี่พี่ก็ตามไปบ้านเขาสิตายแล้วเอ้ยสิตามไปยังไงสารคาม
สารคามบ่ไกลดอกอยู่ไสอำเภอใด
สารคามอะ
เอออยู่อำเภอใด
ฮะ งวดนี้ถูกสามตัวถูกตลอดฮะ
อยู่อำเภอใด
ไม่รู้อำเภอไหนนี่ก็เลยบอกน้องว่าโอ้ยพี่จะไปยังไงใครจะพาพี่ไปพี่ไปตามสิบ้านเขาน่ะเขาบอกว่าให้ไปเลย
อยู่
เฮ้ยว่ะหวยลาวน่ะหวยลาวก็ถูกตลอด
อยู่อำเภอ อยู่ อยู่อำเภออะไร
อยู่สารคามพี่จะไปพี่มาหับหนูดิ
อยู่อำเภออะไรน่ะไปตามเอง
ไม่รู้อำเภอบ่ได้ถามอำเภอเพราะว่าเจ้าของว่าคือบ่คือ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 ว่าคือสิบ่ได้ไปดอกไกลโพด
อยู่ใกล้
<laughs> ปีหน้าเมษานี่เขาสิบวงสรวงวันที่เท่าไหร่เมษาวันที่เท่าไหร่วันที่เก้าเมษาบุเพิ่นสิบวงสรวงเพิ่นถือหวยตลอดจากที่ไม่มีอะไรเลยจนมีบ้านจนมีรถจนมีอะไรทุกอย่าง
มีเบอร์โทรบ่ บ่อ่าอยู่ไสอยู่อำเภอใดอยู่มีเบอร์โทรเขาบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถามน้องเขาพ่อมีเฟซเขาอยู่
อืมหวยลาวมื้ออื่นนี่เด้
มีเฟซเขาอยู่
ฮะ
ทักไปถามฮะ
หวยลาวมื้ออื่นนี่เด้
หวยเราพรุ่งนี้มันไม่ออกมันไม่มีไม่ขาย
เอ้าเป็นไรเฮ้ยมาจิ้มแขวอยู่เลยอยู่แล้วมาจิ้มแขวเจ้าคนอัดเทปอยู่นี่
เขาปิด <laughs> แล้วอาทิตย์
เออ
<laughs> แล้วจะอัดคลิปทำไม
โอ้ยอัดคลิป
โอ้ย
อัดคลิปโอ้ยมานั่งจิ้มแขวอยู่เว้ยอืม
<laughs>
สิไปตามเขายังไงนี่ไปตามเขายังไงคนอยู่สารคามกับคนที่ว่าบอกแปดสี่สามนี่
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละแต่เด็กก็ถามน้องเขาอยู่น้องเขาบอกโทษน้องเขาโทรมาบอกว่าเอื้อยเอื้อยเขาบอกให้เอื้อยไปเลยไปเอาเลขเล่าเลย
อืม
โอ้แล้วเอื้อยสิไปจังได๋คือเลขเล่าเลขเล่ากับเขาตลอดเลขละอ่าห้านอกห้าน้อยเขาทุกวันซื้อทุกวันแล้วก็แล้วก็เวลาบอกเพื่อนเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร
อืม
ต้องจับสับแล้วของน้องที่น้องที่น้องสาวที่มันได้แฟนรัตนะมันบอกว่าของหนูมันจะเคลื่อนนะถ้าเกิดบอกคนปุ๊บมันจะเคลื่อนแต่ของคนเนี้ยมันไม่เคลื่อน
อืม อืม
บอกลาวมันก็ออกลาวบอกฮานอยมันก็ออกฮานอย
มีเฟซไหมมีเฟซมีทักมีเฟซมี
หวยใหญ่เนี่ยสามตัวตรง หวยใหญ่สาม
มีเฟซมีไลน์เขาบ่
ฮะ
มีเฟซมีไลน์เขาไหมโทรถามเขาหน่อยเดี๋ยวไปตามเอง
อะไร
เพราะพี่อยู่
ว้าย
ใกล้สารคามเนี่ย
พี่ <laughs> พี่ก็มาเอาหนูไปน้ำแน่
โอ้ยไปย้อนไปสุรินทร์ช่วยขึ้นมาสารคามอีกหน่อย
แล้วหนูก็อยากไปเนาะ
เออให้พี่ไปตามก่อน ทักเขาก่อนด้วยทัก
สาร
ถามเขาก่อนถามเขาเขาอยู่อำเภออะไร
สารคาม
เออ บ้านพี่ก็ติดสารคามอีกเนาะ มันอยู่อำเภออะไรเขาอยู่อำเภออะไรทักเขาถามเขาก่อน
อ้าวเหรอพี่อยู่พี่อยู่ติดสารคามเหรอ
อืม
พี่อยู่บุรีรัมย์ติดสารคามที่ไหนเราสารคามไปทางไหนเราไปทาง
อ๋อพี่ติดพยัคฆ์อยู่เนี่ยพยัคฆ์กับสารคามนี่แหละ
มันไปทาง
พยัคฆ์นาดูน
สารคามมันไปทางไหนมันไปทางร้อยมันไปทาง มุกดาหารร้อยเอ็ดบ่เอ้ยยโสบ่ไม่ใช่นี่
เออตั้งแต่สารคามเขาจะสวย
ไปทางกาฬสินธุ์น่ะ
เออนั่นแหละ
ไปทางกาฬสินธุ์น่ะอ๋อใช่ใช่ไปทางบ้านเจ๊ตูเอ้ยไปทางบ้านไอ้นั่น
อืม ที่ที่ทำบุญทำเลย
ไปทางบ้าน เออไปทางบ้านเจ๊ตูไปทางบ้านเจ๊ตัง
มันจะกินแขวอะไร
อืม อุ้ยน้อง
ทักเขาทักเขาทักเฟซเขาบอกกันมาโทรมาบอกไลน์มาบอกหน่อยเขาอยู่อำเภออะไร
ชิบ
เดี๋ยวจะได้ไปตาม
เออเดี๋ยวจะทักเป็นบทถามเขาเออเดี๋ยวจะทักไปถามเขาเพราะว่ามีเฟซเป็นเพื่อนกันอยู่เขาเขาเข้ามาเป็นเพื่อนกับค่อย
เนี่ย
ค่อยค่อยแค่คอมเมนต์บอกว่าเออถ้าบวงสรวงบอกด้วยนะเขาก็เลยเข้ามาเป็นเพื่อนกับค่อยเขาก็เลยไอ้นี่
อืม เอาให้การบ้านสองคนนะ คนที่ถือไอ้แปดสี่สามกับ คนนี้ จะถามเขาเขาอยู่อำเภออะไรบ้านอะไร
อืม
อืม แล้วคนนั้นล่ะ แล้วคนที่บอกแปดแปดสี่สามล่ะ
คนไหน ก็บ้านเขาอยู่ใกล้ๆนี่เองบ้านเขาอยู่น้องจอกนี่
บอก โอ้
แต่อ่าเขาก็ไปโคราชตอนนี้เขาไปบ้านเมียเขาโคราช
อืม
แต่ค่อย ถามความฝันเขาเขาก็ว่าไม่ฝันทีนี้พอเขาก่อนเขาจะไปเขาก็ฝันฝันเขาก็เขียนเลขให้เขาก็ไปไปโคราช ก็เลยคอไปถาม
จะให้แปดแปด จะให้แปดสี่สามเลยบอก แปดสามสี่
เขาให้แปดแปดสามสี่ ก็เลขหกตัวนะพี่เขาเขียนให้หกตัวเลยเขาเขียนให้ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามสี่ อันนี้งวดที่สี่นะงวดนี้พี่พี่เขาไปดูในเฟซเขาแหม่
งวดที่สี่งวดที่ห้าได้บ่เนาะ
สมเกียรติคน
งวดที่ห้า
สมเกียรติคนฝันแม่นสมเกียรติคนฝันแม่นแหมไม่เข้าไปกดไลค์ให้น้องเลย
บอก เฟซเฟซเขาบอก
ฮะ
เฟซของเขาเด็
ไม่ไม่ ไม่มีเฟซเขาไม่มีอะไรเขาเบอร์ด้วยยังไม่มีเลย
อืม
รู้จักรู้จักแต่บ้านนี่บ้านแม่เขาอยู่ตรงนี้
พิมพ์รอพิมพ์รอ หรือไปตามเขาเลย
ฮะ
พิมพ์รอไว้เนาะ ไปตามเขาตัว
ไปตามแน่พิมพ์รอไปตามนี่ว่าสิไปไล่สดเขาไปเอ่อไล่สดเขาคืนนี่จักหน่อยนี่
ไปไลฟ์สดเข้าไป ไปไลฟ์สดตามไปไปไปนั่งไลฟ์สดไปทำคลิป ที่บ้านเขาเนี่ยไป มีคนอยู่ไหมล่ะ
ที่บ้านเขาอ่ะ ต้องไปหาพี่พี่เอ่อพี่คนนั้นก็โทรไปหาเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาว่างหรือเปล่าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่
อืม
เดี๋ยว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 หนูไปบ้านก่อนเดี๋ยวหนูไปบ้านไปหา ไปหาพี่ไอ้นี่ให้เขาโทรไปหาอะไร
อืม
วิดีโอคอลเอ้ยเออวิดีโอคอลไลฟ์สดก่อน
โอเค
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 โอเค